เอาคำว่าสันโดษ ซึ่งหมายความว่าเป็นความพอ สันโดษนี่คือใจพอ มีความพอเท่านี้ก็พอ น้อยก็พอ ไม่ได้เบียดเบียนตนเองไม่ได้เบียดเบียนผู้อื่นน้อยตนเองมีน้อยลงไปได้เท่าไหร่ก็น้อยน้อยจนไปใจถึงขีดสุดของตนเอง ขีดสุดของตนเองก็จะขึ้นอยู่กับตัวเราด้วย ขึ้นอยู่กับยุคสมัย ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ ต่างๆในยุคแต่ละยุค เช่นยุคใดมีทรัพย์ธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติเยอะ ก็จะไปสะสมมากทำไม
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าเออทรัพยากรธรรมชาติก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเออเราก็ต้องมีพอไม่ไม่ใช่จะไปแย่งกับคนอื่นไม่ใช่จะไปลำบากอะไรมาก แล้วก็ต้องมีพอ จะ สะพัดออกไปก็ต้องเหลือไว้พอนะ ไม่เช่นนั้นมันไม่พอแล้วมันจะต้องไปยุ่งเดือดร้อนคนอื่นหรือเดือดร้อนตัวเอง ไม่กระทบตนไม่กระทบท่านไม่เดือดร้อนตนเองแล้วก็ไม่เดือดร้อนผู้อื่น นะ หรือถ้าจะเดือดร้อนตนเองพอทนได้ อย่าไปกระทบผู้อื่นให้เดือดร้อนผู้อื่นได้ ก็เป็นดีและไม่เกิดวิบากไม่เกิดเสียหาย เรารับซะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเข้าเป้าสรุปง่ายๆก่อนว่า สาธารณโภคีเนี่ย ถ้าเข้าใจประเด็นว่า เออเรามามักน้อย มาจนนี่ดีกว่าไปเธอได้แย่งรวย ประเด็นแค่นี้ ถ้าเข้าใจได้คนนี้ เข้ากระแสละ แต่ถ้าเขายังเข้าใจไม่ได้นะ ไม่เข้ากระแส ไม่เข้ากระแสโลกุตระ เขายังเป็นโลกิยะมันต้องมา เผื่อพอเผื่อพอเผื่อพอแล้วเผื่อพอจนกระทั่งไม่รู้จักที่สิ้นสุดเลย นะ มันมันมันจบไม่ลง มันไม่มีขีดพอ มันไม่มีขีดพอ คำว่าสันโดษอันเป็นอาริยะ พระพุทธเจ้าท่านบอกหนึ่งมีศีลเป็นอริยะ สองสำรวมอินทรีย์อันเป็นอริยะ สามมีสติสัมปชัญญะอันเป็นอริยะ สี่ มีสันโดษอันเป็นอริยะนี่อยู่ในสามัญญผลสูตร ท่านสอนต้นๆแรกๆก็อันนี้ ศีลเป็นอริยะ ศีลเป็นอริยะคืออะไร ศีลเป็นอริยะคือศีลที่มันสามารถที่จะ เรียนรู้ถึงกระบวนการ ศีลสมาธิปัญญาหรืออธิศีลอธิจิตอธิปัญญาวิมุตติ แล้วก็ทำให้เกิดอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอธิมุตติ จนกระทั่งถึงวิมุตติสมบูรณ์แบบและปฏิบัติได้จริง ศีลไม่ได้หมายความว่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวๆปฏิบัติแล้วก็จะทำให้ กายกับวาจานั้นบริสุทธิ์ศีล ส่วนใจนั้นเป็นนั่งหลับตาสมาธิเอา ไม่ใช่ ด้วยกัน นะสมาธิปัญญาวิมุตติอะไรอยู่ด้วยกันหมด เป็นเหตุปัจจัยแก่กันและกันด้วยตามจรณะสิบห้าวิชาแปด นะไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาอย่างที่มิจฉาทิฏฐิ หลงผิดกันอย่างเดรัจฉีอย่างฤาษีกันอย่างนั้นไม่ใช่ นะ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติสัมมาทิฏฐิของพุทธเจ้าเนี่ย จึงจะครบสมบูรณ์ในวิธีการปฏิบัติที่สัมมา ถูกต้องตามสูตรของพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นปฏิบัติ ตามหลักเกณฑ์ยิ่งใหญ่เลยที่พูดกว้างๆเลยคือมรรคองค์แปด ขยายความมาสมบูรณ์ขึ้นไปก็เป็นโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด นะ แกนจริงๆก็คือจรณะสิบห้าวิชาแปด ย่อลงมาสั้นๆก็คือศีลสมาธิปัญญา อย่างนี้เป็นต้น นะถ้าผู้เข้าใจถึงกระบวนการต่างๆที่ท่าน พระพุทธเจ้าตรัสรู้และก็พาทำมาตลอดเวลาเนี่ย เราจะปฏิบัติได้ผลมรรคผลของเราพิสูจน์ได้อีกเลย อาตมาไม่เคยตกอกตกใจไม่เคยหวั่นไหวว่า พวกคุณเนี่ยที่ได้มรรคได้ผลไปแล้วเนี่ยซึ่งคนเขาไปฟัง เราบอกว่าของเรามีโสดาสกิทานาคาอรหันต์แม้แต่พวกเราก็ยังไม่ค่อยจะชัดเจนในตัวเองถึงขั้นว่าเอ๊ะนี่เราอนิหันต์อรหันต์หรือยัง อรหันต์มีไม่รู้กี่ขั้น อรหันต์สูงสุดขั้นที่เก้า อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันต์รองลงมาขั้นที่แปด อรหันต์ อรหันตสัมมาสัมมาปัจเจกสัมมาพุทธเจ้า อรหันต์รองลงมาขั้นที่เจ็ด ก็อรหันตสัตตบุรุษ นะ ซึ่งมันไม่ไม่ได้เท่ากันส่วนอรหันต์ขั้นที่หก ก็ อรหันต์ขั้นอนิยตโพธิสัตว์ อรหันต์ขั้นที่ห้าก็อนุโพธิสัตว์ อรหันต์ขั้นที่สี่ ก็โสดาสกิทาอนาคาอรหันต์ จะเรียกอรหันต์สกิทาก็อนาคาก็ได้ อรหัตผลของอนาคาอรหัตผลของสกิทา อรหัตผลของโสดา ก็เป็นระดับระดับไป เพราะถ้าไม่จบสี่ขั้นอรหันต์ก็ยังถือว่าไม่สมบูรณ์ สมบูรณ์แล้วเป็นขั้นที่ห้า ก็จึงจะเป็นหมดตนจริงๆเลย อรหันต์ขั้นที่ห้าหมดตนจริงๆอรหันต์ขั้นที่สี่ก็เอาให้หมดตน ยังไม่หมดตนก็เป็นอนาคาหรืออรหัต อรหัตมรรค ก็เอาให้หมดตนจึงจะเป็นอรหัตอรหันต์อรหัตผลสมบูรณ์ของอรหันต์ นะ เพราะต้องตรวจสอบตัวเองแต่ละคน เราติดยึดสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละ หรือที่มันห่างไกล แล้วก็ตรวจสอบได้ทุกวันนี้นี่สื่อสารมวลชนสารสนเทศมันโอ้โหเยอะแยะให้เรารู้ ไอ้สิ่งที่มันสัมผัสพวกเรา พวกเราไร้สาระไม่เอา ไอ้แค่สาระพวกนี้เรายังแย่งยังยื้ออยู่ยังสะสมกอบโกยอยู่นี่ของเรามันมีอยู่เท่าไหร่ แล้วก็ลดก็ละออกไป